ตลาดชุมชนบ้านนาซางเนาะอันนึงเอ้ยลองชิมเบิ่งไส้อั่วหลวงพระบางเนาะอั่วผักเทียมไม้แปกเนาะมักฮุ่งมักนัดมีหมดมักอึมักฟักโอ้สบายดีหน่อไม้อย่างน้อนี่หน่อลั่นโอ้สบายดีหน่อขมบ่นี่อ๋อโธ่เป็นคันรถเลยเนาะสบายดีพี่น้องอีกเทื่อนึงเนาะสบายยามแลงอยู่ที่นครหลวงพระบางบรรยากาศยามแลงพี่น้องเอ้ยอยู่ที่นครหลวงพระบางมรดกโลกแห่งทำอิฐของลาวสิพาพี่น้องเราไปเลาะตลาดชุมชนอีกบ่อนหนึ่งเนาะเป็นตลาดบ่ใหญ่ปานใดตลาดชุมชนบ้านนาซางนครหลวงพระบางเบิ่งว่าเพิ่นมีหยังขายในตลาดแห่งนี้เนาะตลาดชุมชนบ้านนาซางอยู่ใกล้ๆกับตลาดโพสีพี่น้องเอ้ยทางด้านหน้าก็มีตลาดร้านขายหมากไม้เนาะหมากแตงโมหมากม่วงแอปเปิ้ลหมากเกี้ยงอ๋อหมากโมใหญ่เลยใหญ่ขนาดเลยหมากโมเนี่ย
สามล้านสองล้านสี่แสนสาม
แปดเจ็ดคูณแปด
เออวันนี้สิบ
เออก็เขียนที่ขนาด
โลเท่าไหร่มะเกียงโลเท่าไหร่
เออเธอได้ไหม
สองล้านสี่แสนสามสิบหกแล้วก็มาคูณ
นี่นะ เอาตัวได้เนาะ
โลเท่าไหร่
หนึ่งกิโลสาวสามพันกีบ
อืม
บวกอันนั้นไหม
สิบหก
โลสามสามเนาะ
คูณ
ห้าแสนหกสิบ
เดี๋ยวเบิ่งออกมาก็ได้ไปเลาะทางในก่อน
เออได้ตัวเด้อ
โดย โดยโดยโอ้เพิ่นขายใส่รถเลยเนาะโอ้สบายดีหน่อไม้อย่างน้อนี่
หน่อหลัน
หน่อลั่นอ๋อหน่อลั่นหลวงพระบางเขาก็มีเนาะ
แหวนอันนี้มันได้สำเร็จอ่ะ
โอ้มาได้ซ้ำเหนือที่ที่ว่าอยู่หลวงพระบางเขาขอบใจขอบใจหน่อลั่นโอ้ผักหมากกะหล่ำหน่อลั่น โอ้สบายดีหน่อขมบ่นี่
แม่น
ป๊าโธ่เป็นคันรถเลยเนาะมามาแต่แขวงเลยหน่อขมเฮานี่
ไปหัวพัน
หัวพัน
ป๊าโธ่มาไกลเลยขอเบิ่งอีกเด้อ
เบิ่งไหม
โอ้หน่อขมบักใหญ่เลยส่ำแขนนะเอามาขายทางหลวงพระบางเนาะอ๋อยังสดๆใหม่ๆอยู่ขายเป็นเป๋าบ่
แม่น เป็นเป๋าเป็นโลก็ได้
สอบเท่าใดนี่
เออ
ท่านหมดสอบสอบเท่าใดนี่สอบจักแสนนี่
สองเม็ดเลยเปล่านี่วะ
แม่นละ
เจ้าสอง
อ๋อเท่าหลายดีเนาะมาแต่หัวพันขอบใจเด้อโอ้เป็นตลาดใหญ่ได้เนี่ยตลาดชุมชนบ้านสร้างนาสร้างเนาะนาสร้างพี่น้องตลาดใหญ่อยู่ตลาดใหญ่อยู่รอเบิ่งก่อนเป็นตลาดสดเนาะตลาดสดเลยขายเสื้อผ้าเครื่องนุ่งแล้วบ่มีเป็นขายผักกะหล่ำมักถั่วมะเขือหัวสิงไคหัวข่ามักแตงก็มีมะนาวก็มีเนาะมักปี
ก้อนเท่าไรก้อนสิบพันกีบ
หมากเล่นสักข้านก็มีนะชิ้นหมูก็มีนะพี่น้องโซนนี้เป็นโซนขายชิ้นชิ้นหมูสบายดีชิ้นหมูป่ะแม่ชิ้นหมูเนาะโลจักซิบอยู่พี่โลแสนจักแสนอยู่พี่
น่ะบ่มีน่ะไม่ได้เงินสดน่ะ
ชิ้นหมูไม่ใช่ชิ้นหมูเนาะ
ไม่เงินสดใช่
บ่ใหญ่ส่ำตลาดโพสีแต่ว่าก็มีเครื่องขายหลายอยู่เนาะอันนี้หน่อลันเพิ่นปอกปอกขายแน่ตัวบ่ปอกก็มีนะ โลสิบพันเนาะบ่าวเนาะ หมดทั่วเออโลสิบพันนะ น่าจะเป็นเครื่องส่งในขายย่อยเนี่ยพี่น้องเลย ส่วนหลายจะเป็นพี่น้องเผ่าม้งเลย
ใส่เนาะก็เจ้ามันก็ไม่สั่งเนาะไปผมมันจะเจ้าฮะ 我这地鸟土，我只有个只还在给那，我我我我叫那在
โอ้สบายดีละนอนอรันหมดนี่
อืม
นอรัน ขายโลเท่าไหร่ โลสามสิบพันโอ้ ส้มมันจะแซ่บอะนอรัน ส่วนหลายจะเป็นเครื่องส่งนะเขาเจ้า มาขายนะ ตลาดชุมชนบ้านนาซาง ปิ้งไส้ไส้อั่ว มีข้าวเหนียวบ่ บ่มีเนาะโอ้ ไส้อั่ว อยู่แถวเลยเนาะอั่วนี่
ซื้อไส้อั่วน้ำบ่ได้ทองนึงน่ะ
ขายอะไรเอ้ย อันหนึ่งสิบพันมาอันหนึ่ง
อ่ะเมื่อกี้นี่ก็ซื้อไส้อั่วนี่ก็เขาสองพันบ่ได้ทองนึง
อันหนึ่งเอ้ย ลองชิมเบิ่งไส้อั่วหลวงพระบางเนาะ ส้มมันจะแซ่บอะ กับปิ้งหมู ปิ้งสดๆเลย ตลาดชุมชนบ้านนาซางพี่น้อง มีพ่อค้าแม่ค้ามาจากซำเหนือเนี่ยมาจากเชียงขวางเนี่ยเนาะ ซำเหนือเพิ่นเอาหน่อไม้หน่อขมหน่อลั่นมาขายนะ บัวผักเทียมไม้แปลกเนาะ มักฮุ่งมักนัดมีหมดมักอึมักฟัก มักขาวก็มีนะ มักโมใหญ่มักมี สบายดี มักเกี้ยงโลเท่าใด
นี่ว่าโลสาวซ้ำไหม
โลเท่าสามมักเกี้ยงทางใดมักเกี้ยง
เมื่อกี้เหมือนซิ่ง
อืมเมืองสิงห์หวานอยู่บ่
ว่าน
มักเกี้ยงเมืองสิงห์โลเท่าสาม คืออยากเหี่ยวเนาะ
นะ ก้องขาวนี่
จากเมืองสิงห์หลวงน้ำทา ว่าสิเอาแล้วมันเหี่ยวพี่น้องเลย ยามมันบ่หวาน อยู่ฟากทางเมืองนั้นก็มีพ่อค้าแม่ค้าเอาเครื่องเอาเอาผักเอาหน่อไม้มาขายให้กันเด้อข้ามไปเบิ่งฝั่งนั้นเนาะพี่น้องเพิ่นวางขายอยู่ฟุตบาทเลยเนาะมีหมักแตงมะเขือหน่อไม้หน่อขมผักกูดเพิ่นเอามาวางขายสีค่ำๆเพิ่นก็เก็บเครื่องเนาะโอ้ผักกาดอะสบายดีมีข้าวเหนียวบ่มีบ่เอาให้เฮาในสิบพัน สิบพันกีบโอ้พอดีเพิ่นขายของกินสุกเนาะมีปิ้งปลาปิ้งหมูมีส้มอันนี้มกหยังล่ะ
คณะบอน
อ๋อมกบอนเนาะเอาน้ำดื่มกาหัวเสือทุกกลางเย็นๆมีบ่
นี่
เอามาให้อายนะตุกนึงฮ้อนแห้งแล้วอ่ะบ่ใส่ก็ได้อันนี้แม่นตลาดหยังนี่ตลาดเดียวกับฝั่งนั้นบ่บ่แม่นอ๋อคนละตลาดเนาะอันนี้เป็นตลาดดอกดาวเรืองเนาะเพิ่นก็ขายพืชผักหน่อไม้คือกันเนาะมีทางขายย่อยขายส่งเนาะมีหมักฟักหมักอึหมักพร้าวตลาดดอกดาวเรืองอ๋อฮ้อนพอสมควรพี่น้องเอ้ยพาพี่น้องย่างเลาะเบิ่งตลาดอยู่ในเทศบาลนครหลวงพระบางสองตลาดตลาดโพสีและตลาดชุมชนบ้านนาซางแล้วก็ตลาดหยังลืมแล้วเมื่อกี้นี่โอเคเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้มานี้บ่สอนจะขอปิดคลิปไว้ซ้ำนี้ก่อนขอขอบใจพี่น้องครับทุกคนทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมเนาะสำหรับคลิปนี้สบายดี